สวัสดีมีความสุขค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาเช็คกันนิดนึงว่าคนที่เงียบไปคิดอะไรอยู่นะคะ EP ที่ 16 แล้วสำหรับคนที่เงียบไปนะคะ ใครคนนั้นที่เงียบใส่คุณนะคะ มาดูสิคะว่าในความเงียบนั้นนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาอยู่ในใจนั้นคืออะไรกำลังจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไร แล้วก็คิดอะไรเกี่ยวกับ FC พี่เมย์มาดูกันนะคะว่าพลังงานที่เกี่ยวข้องมีพลังงานของใครกันบ้างที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะคะ เรามาดูไพ่3ใบกันก่อนนะคะ พลังงานของไพ่3ใบที่เกี่ยวข้องมีราศีใดธาตุใดเกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ พลังงานใบแรกออกมาไพ่5เหรียญพฤษภกันมังกร ธาตุดินนะคะ ตอนนี้อยู่ในความโศกเศร้าเสียใจแอบเศร้าซึมแอบร้องไห้นะคะ พลังงานเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องอาจเป็นคุณอาจเป็นเขาได้ <laughs> คงไม่ใช่ FC พี่เมย์หรอกใช่ไหมคะ เพราะว่า FC พี่เมย์จะไม่เศร้า จะมีความสุขสนุกสนานเนาะดึงดูดเรื่องราวดีๆ มาดูพลังงานใบที่2ค่ะ The Strength นะคะราศีสิงห์นะคะเป็นความรักที่ไม่สามารถเอาออกจากหัวได้เลยนะคะไม่สามารถตัดใจตัดความรู้สึกหรือว่า move on ได้ พลังงานมันแข็งแกร่งมากๆ มีความผูกพันรักมั่นนะคะเป็นรักนิรันดร์ก็ว่าได้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะพลังงานเด็กถือถ้วยราศีของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิ่งที่พี่เมย์เห็นนะคะตอนนี้กับไพ่3ใบนี้นะคะราศีสิงห์นะคะคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก และคนธาตุดินพฤษภกันมังกร ในเส้นทางของความรักครั้งนี้ ตอนนี้พลังงานความรักอาจจะมีความแตกต่าง แล้วมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะมีพลังงานแห่งความพังทลายการเศร้าโศกเสียใจกับความรักที่มันรักหนักแน่นไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรกับความแตกต่างของคนทั้งคู่ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะตอนนี้มาดูกันนะคะว่าพลังงานในความเงียบนั้น สิ่งที่เขาคิดอยู่ในความเงียบนั้นเขาคิดอะไรนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะดูกันก่อนว่าพลังงานของเขาสิ่งที่เขาพบเจออยู่ ตัวตนของเขาตอนนี้นะคะชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันก่อน5ใบ ตอนนี้พลังงานนะคะชีวิตของเขานะอุดมสมบูรณ์พูนสุขทีเดียวนะคะ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับตัวเองแล้วก็ กินอะบางคนเครียดแล้วกินนะคะกินทุกอย่างขวางหน้าอะไรเงี้ยกินใช้จ่ายใช้ชีวิตให้มีความสุขเพื่ออะไรเพื่อลืมความทุกข์เพื่ออยากจะลืมเธอแต่ลืมได้ไหมอ่ะมาดูกันนะคะพลังงาน5ใบออกมาด้วยกัน2ใบนะใบนี้ คือแล้วยังไงอ่ะ แล้วก็ไม่ลืมหรอก แบบว่าอะไรนะ เงียบเงียบอยู่แบบนั้น แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ในใจยังไงคะ ผูกพันรักมั่นอยากกลับมา ไพ่หกดาบนะ 6ดาบนะคะ พลังงานคืออยากได้เธอกลับคืนมาไม่ว่าจะอย่างไร อยากจะเข้าไปในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง อยากเดินทางร่วมกันนะคะ ความหมายของไพ่6ดาบก็คือการกลับมาของใครบางคนที่เป็นคนเก่า อยากให้คนเก่ากลับมา อยากเข้าไปในความสัมพันธ์ กลับเข้าไปในความสัมพันธ์ของคนเก่าๆ หรือคนที่เงียบหายกันไป อยากสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ตัดสินใจแล้วว่าจะลงเรือลำเดียวกัน เพราะว่าความรักที่มีให้มันไม่สามารถตัดใจได้เลยนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นอย่างไร ไพ่6ถ้วย มีความผูกพันรักมั่น มีความหวังดีให้กันนะคะ คิดเรื่องราวดีๆให้กันนะคะ เวลาคิดถึงกัน คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ อยากให้เธอมีความสุข อยากให้เธอมีชีวิตที่ดี พลังงานนะคะ มีความผูกพันกัน มากๆ และไพ่ใบนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นคนในอดีตที่แบบอดีตนานแล้วในวัยเรียนวัยเด็กนะคะ อาจเป็นคู่รักที่แบบคู่รักสมัยวัยเด็กวัยเรียนได้ หรือว่าคู่รักวัยที่เรียนมหาลัยแล้วจากกันไปก็ได้นะคะ หรือคนเก่าที่เคยรักกันแล้วห่างหายกันไปเงียบหายกันไปได้ แล้วก็อีกในหนึ่งก็คือคนรักจากอดีตชาติก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีความผูกพันกันมากมาย มีความผูกพันกันลึกซึ้งแบบตัดใจไม่ได้ก้าวข้ามผ่านไม่ได้ พยายามที่จะลืมเธอ ลืมไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะทำแบบไหนอย่างไรนะคะ ก็ไม่สามารถลืมในความผูกพันครั้งนี้ ยิ่งห่างไกล ยิ่งผูกพัน ยิ่งรักมั่น สิ่งที่เขาพบเจอคือ ตอนนี้พลังงานของเขาเต็มไปด้วยความคิดถึง แล้วก็อยากจะกลับมา แต่พยายามทำให้ตัวเองมีความสุข พยายามอย่างมากนะคะ มาดูไพ่ใบที่4นะคะ ความรักชัดเจนในใจ ยิ่งห่างไกลในความเงียบ ในความเงียบนั้นน่ะ ตระหนักรู้ เขาเรียกว่ารู้ใจตัวเองแล้วว่า มันชัดเจนในใจ ยิ่งห่างไกล ยิ่งเงียบหาย ความรักที่มีให้เธอนั้นน่ะ เห็นไหมคะ ชัดเจนมากๆ มงกุฎอยู่ตรงเนี้ย เอาดาบเนี่ยปักกับมงกุฎไว้อย่างเงี้ย คือคนคนนี้แหละของฉัน ปักใจรักมั่นไม่เปลี่ยนแปลง เลือกแล้วนะคะ คนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ของฉัน คนคนนี้แหละคือคนที่ฉันจะต่อสู้ฝ่าฟัน ประมาณนั้นเลยนะคะ กับไพ่หนึ่งดาบเนี่ยชัดเจนในใจมากๆ ตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้ว รู้ใจตัวเองแล้วว่าใจของฉันน่ะเป็นของเธอ อารมณ์นั้นเลยนะคะ แต่ตอนนี้พลังงานของเขาสิ่งที่เขาพบเจออยู่นะคะ ต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แต่เรื่องที่เขาตัดสินใจตอนนี้คือทุ่มเทพัฒนาตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกัน คุณกับเขาแตกต่างกันได้นะคะ ที่มีอายุเก็บแตกต่างกันเยอะๆ หรือนะคะ อาจจะแตกต่างกันหรือเขาดูเด็กกว่านะคะ เป็นคนวัยทำงานนี่แหละ อายุใกล้เคียงกัน แต่เขาดูแลตัวเอง และยังดูเด็กอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ บุคลิกลักษณะตัวตนของเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็ชอบกินชอบเที่ยว หรืออาจจะเป็นคนที่ทำอาหารเก่งด้วยก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้มี passion กับการทำงาน บ้างานก็ว่าได้นะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ทำงานแล้วแก้ไขปัญหาได้เก่งมากๆ เป็นคนพูดจาตรงๆ เป็นคนพูดจาโผงผางนะคะ วาจาคำพูดนะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าพูดขวานผ่าซาก อาจจะพูดไม่เพราะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็เป็นคนใจร้อนนะคะ โกรธง่ายหายเร็วก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นคือบุคลิกลักษณะตัวตนของเขานะคะ นี่คือพลังงานของเขาตอนนี้นะคะ ที่เขาเป็นอยู่เนี่ย ชีวิตของเขาถามว่าตอนนี้ยากลำบากไหม โศกเศร้าเสียใจไหมนะคะ พลังงานโศกเศร้าเสียใจมันมี5เหรียญขึ้นมาเนี่ยแอบเศร้าแอบซึม แต่ว่าไม่ได้บอกให้ใครรู้นะคะ ก็คือเจอกับพลังงานเศร้าเสียใจแอบร้องไห้อยู่คนเดียวเนี่ยเป็นไปได้นะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือพยายามให้ตัวเองนั้นมีความสุขกับความรักความผูกพันชัดเจนในใจ เอามาพัฒนาตัวเองนะคะ ทุ่มเทกับการทำงาน นั่นคือพลังงานของเขาตอนนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะ สิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณในตอนนี้กับไพ่10ใบที่พี่เมย์จะเปิดต่อไปนี้นะคะ มาดูว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้เลย ตอนที่คุณดูไพ่พี่เมย์นะคะ ดูไพ่กับพี่เมย์อยู่ตอนนี้นะคะ คลิปนี้มาดูพลังงานของเขาสิ ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณคิดยังไงนะคะ ในความเงียบนั้นคิดอะไรอยู่ <laughs> ยังเงียบอยู่เลย แล้วในความเงียบเนี่ยกำลังหาแสงสว่างนะคะ กับหนทาง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องอ่ะ คือตอนนี้อยู่กับจิตวิญญาณของตัวเอง ศึกษาเรื่องราวตัวตนของตัวเองนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงให้พบกับแสงสว่างนะ ทุกคนดูนะคะ ไพ่ The Hermit นะ พลังงานนะคะ เงียบนะคะ เงียบ The Hermit Hermit Mode ก็คือเหมือนคนจำศีลน่ะ เหมือนคนถือศีลนะคะ อยู่กับตัวเองเพื่ออะไร กำลังหาทิศทางแล้วก็แสงสว่างเพื่อไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพื่อไปในทิศทางที่จะแก้ไขเรื่องราวที่เขาเจอ นั่นก็คือพลังงานในความเงียบของเขานะคะกำลังมองหาหนทาง เรื่องราวของชีวิตที่เจออยู่ตอนนี้จะต้องทำยังไง แล้วก็มันมีความขัดแย้งนะคะ อาจจะขัดแย้งในความคิดของตัวเอง หรือพลังงานของเขาเวลาคิดถึงคุณขึ้นมา นึกถึงคุณความรู้สึกมันมีเรื่องราว ผู้คนที่เกี่ยวข้องมากมายที่มันเป็นอุปสรรคขวากหนามระหว่างเราทั้งคู่นะคะ มันมีคนเกี่ยวข้องอาจจะเป็นครอบครัวคุณครอบครัวเขา คนที่แวดล้อมคุณ เพื่อนฝูงพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ได้หมดเลย พลังงานขึ้นมาเป็นไพ่5ไม้เท้า ไพ่5ไม้เท้าคือการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันที่เกิดมาจากคนรอบข้างนะคะ หรือคนที่ทำงานคนรอบข้างเป็นไปได้ในพลังงานตอนนี้นะคะ แล้วเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณ อาจจะเป็นพลังงานคนที่แวดล้อมคุณ คนที่แวดล้อมเขาที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไม่ลงรอยกันนั่นเองนะคะ ใบพลังงานใบที่3นะคะ คิดถึงคุณแล้วรู้สึกอย่างไร รู้สึกว่า มีกำลังแรงใจนะคะแล้วก็คุณเหมือนกับเป็นแสงสว่างให้ทิศทางของเขานะคะเป็นกำลังใจให้เขาเดินต่อสู้ เป็นกำลังใจที่จะให้เขามีความหวังได้พบกับแสงสว่างในความสัมพันธ์นี้ You are my sunshine ก็คือกำลังใจที่ให้ผลักดันแล้วก็สู้แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนั่นเองนะคะ พลังงานใบต่อมาการเดินทาง ไม่ใช่การเดินทาง การเดินจากกันไป ยังโศกเศร้าเสียใจในวันนั้นที่เดินจากคุณนะคะ ความเสียใจมันยังมีอยู่ มันยังติดอยู่กับความรู้สึกเวลาคิดถึงคุณนึกถึงวันที่เดินหันหลังจากมา ทั้งๆที่ยังรักอยู่นะคะ แล้วมันเกิดความไม่มั่นคง ในวันนั้นนะคะ เกิดความไม่มั่นคง เกิดความเศร้านะคะ กับพลังงานที่ต้องเดินจากความรู้สึกในวันนั้น ความรู้สึกของการจากลา มันยังทำให้เขาเจ็บปวดใจแล้วก็เศร้าอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วเขานะคะ คิดถึงคุณแล้วคิดอะไรอีกนะคะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่อีกครั้งนะคะ ไพ่สามเหรียญขึ้นมาอยากจะกลับมาเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง ความสัมพันธ์ครั้งนี้เขามั่นใจว่ามันสามารถที่จะพัฒนาได้ เขามั่นใจว่ามันสามารถที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปมันมีความรักเต็มเปี่ยม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเงียบอยู่ เปรียบเสมือนว่าเรานั้นนะคะหันหลังให้กันหรือห่างกันไกล แต่ความรักความรู้สึกที่มีต่อกัน มันยังมีมากมายเหลือเกิน แต่ว่าความรักครั้งนี้นะคะ มันยังมีอุปสรรคขวากหนาม แล้วก็ทำให้เศร้านะคะ คิดถึงคุณแล้วยิ่งรักคุณแล้วทำให้เขานั้นเศร้านั่นเองนะคะ รู้สึกเศร้าว่าจะต้องทำยังไง มาดูไพ่ใบต่อไป คิดถึงคุณแล้วคิดอย่างไรอีก มีความกังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กับความขัดแย้งของใครหลายๆคนนะคะ ทำให้การเดินทางผจญภัยไปด้วยกันหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นั้น เป็นไปได้ยากลำบาก เพราะมันมีความขัดแย้งคั่นกลางอยู่นะคะ ทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจ เป็นกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่คนคนนี้เขาไม่ใช่เศร้าโศกเสียใจแล้วไม่ทำอะไรนะ เขาเอาพลังงานนะที่เป็นกำลังแรงใจจากคุณนะคะ ความรักคือแสงสว่างของเขา ความรักที่เรามีให้กันนะ เขาเชื่อมั่นเชื่อใจในความรัก แล้วเอาเป็นแรงผลักดันที่จะพัฒนาตัวเองก็คือไพ่ใบนี้นะคะ พัฒนาตัวเองแน่นอนแล้วจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ยังเสียใจกับการเดินหันหลังจากไป นะ มาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์จะเกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Judgment The Judgment ก็คือความยุติธรรมที่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณอยากรู้คุณจะได้รู้ สิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะได้รับ เพราะฉะนั้นให้คิดในทิศทางบวกสำหรับตอนนี้ถ้าเงียบอยู่นะคะ separation อยู่ สิ่งที่คุณทำได้คือคิดบวกเท่านั้น การคิดบวกคือหนทางที่จะนำพาให้ความรักนั้นนะคะ เกิดแสงสว่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นการดึงดูดเรื่องราวดีๆ แล้วก็ทำให้พลังงานลบนะคะ หมดไปจากคุณแล้วพลังงานบวกเข้ามาแทนที่นั่นเองนะคะ มาดูใบต่อไปนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวที่แบบว่า มันหาทางออกไม่ได้นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า มืดแปดด้านนะไม่รู้จะทำยังไงอะตอนนี้อยากให้ความสัมพันธ์นี้เกิดความยุติธรรม เหมือนกับร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะร้องขอนะคะไพ่ The Judgment กับแสงสว่างนะคะแล้วก็ไพ่6ถ้วย ความผูกพันครั้งนี้มันชัดเจนในใจอยากได้แสงสว่าง อยากให้ความสัมพันธ์นี้เกิดความยุติธรรม อยากให้ความสัมพันธ์นี้พบกับทางออก เพราะตอนนี้นะคะมองไปทางไหนมันมืดแปดด้าน มาดูไพ่ใบสุดท้ายที่เกิดขึ้นนะคะพลังงานความรักรักนี้รักหัวใจหยุดไว้ที่เธอนะคะพลังงานความรักความสัมพันธ์ มันมีพลังงานความรักที่หนักแน่นมากมาย อย่างที่บอกว่าไพ่ขึ้นมานะคะ ตอนต้นที่เราเปิดไพ่3ใบ มีไพ่ The Strength นะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วย ความรักมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ความเมตตานะคะ นึกถึงความรักแล้วนึกถึงความอบอุ่น นึกถึงแสงสว่าง แล้วความรักครั้งนี้กลายเป็นว่าหยุดหัวใจไว้ที่เธอ คือแบบว่าประมาณว่าอยากครอบครอง ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงด้วยนะคะ เวลาคิดถึงคุณน่ะ กลัวคุณจะไปปันใจให้ใครไหม กลัวใครจะมาหลงเสน่ห์คุณไหม ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณไปใกล้ใครด้วย อยากครอบครองไว้คนเดียว อยากเป็นเจ้าของคุณคนเดียว เขาแอบหึงอยู่ในใจอ่ะ จริงๆแล้วพลังงานของเขาเป็นคนที่ขี้หึงนะคะ ขี้หึงขี้หวงนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไง มองไม่ออกเลยว่าจะต้องทำยังไง เขาก็เลยเศร้าเนี่ยค่ะ มันมืดแปดด้าน ก็เลยเอาพลังงานเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง เพราะว่าในหัวใจไม่สามารถที่จะตัดใจจากเธอได้ ยังไงก็รักเธอ แล้วรักเป็นรักแบบ infinity รัก infinity ก็คือรักนิรันดร์รักไร้ขีดจำกัด รักแบบรักไม่มีเงื่อนไข ไร้ขีดจำกัด รัก infinity นะคะ ไม่ว่าจะห่างกันนานแค่ไหนก็ยังอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นั่นคือพลังงานในความเงียบนะคะ ในความเงียบของเขาและสิ่งที่เขาคิดกับคุณ ตอนนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะ พลังงานไพ่ Romance Angel 5 ใบ ไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรบ้างค่ะ ขอดูพลังงานไพ่ ใบนี้เขาอยากออกมาว้า เออ ดีใจด้วยอ่ะ This could be the one This could be the one ก็คือคนที่คุณอ่ะ คนที่ใช่สำหรับคุณอ่ะ หรือคนที่ใช่สำหรับกันและกัน This could be the one ก็คือคนนี้แหละคือคนที่ใช่ คือคนที่คุณรอคอย แล้วเขาก็รอคอยคุณ แล้วคุณคือคนที่ใช่ของเขาด้วยนะคะไพ่ขึ้นมาเป็น This could be the one นะคะพลังงานใบที่2ว้าเป็น soulmate ด้วยนะคะ เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่รัก เป็นเนื้อคู่ที่เป็นคู่ที่ใช่ ที่รอคอยกันมานานนะคะ และพลังงานใบที่ 3 Unrequited Love ในพลังงานตอนนี้มันยากที่จะสมหวังในความรักนะคะ เพราะว่าพลังงานความรักในตอนนี้มันมีอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับคนแวดล้อมอะรอบข้างอะพลังงานมันกลายเป็นว่าความแตกต่างทำให้คนรอบข้างไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ย เกิดความขัดแย้ง เกิดความไม่เห็นด้วยนะคะ อาจจะฝั่งคุณฝั่งเขาเป็นไปได้นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้ยังไม่สมหวังนะคะ สมหวังได้ยาก แต่คุณต้องเชื่อมั่นในความรัก เพราะคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ มาดูไพ่กันต่อไปที่ 4 นะคะ Make the effort นะคะ คุณทั้งคู่จะต้องจับมือกัน ร่วมมือร่วมใจกันไปในทิศทางเดียวกันว่าเราอะยึดมั่นในความรัก เชื่อมั่นในรักของเรา ที่ความรักของเราต้องประสบความสำเร็จแน่นอน คิดยังไงได้แบบนั้น พลังงานเป็นแบบไหน สิ่งเหล่านั้นที่เป็นพลังงานเหมือนกันจะเข้ามาหาคุณนั่นเอง มาดูไพ่ไปที่ 5 You deserve love นะคะ คุณมีคุณค่าคู่ควรกับความรักครั้งนี้นะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่คู่ควรแล้วก็มีคุณค่าคู่ควรกับคุณ คุณคู่ควรกับความรักดีๆ ของคนที่ใช่ของคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Love Message Oracle Card นะคะ Love Message Oracle Card จะบอกว่าอย่างไรบ้างกับข้อความถ้าเขาเนี่ยในความเงียบของเขานั้นข้อความที่อยู่ในใจ ถ้าบอกคุณได้อยากจะบอกอะไร ถ้าพูดกับคุณได้ สิ่งที่อยู่ในใจมีอะไรบ้าง เรามาดูกัน 5 ข้อความนะคะ พลังงานใบแรกบอกว่าอะไรคะ คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ เป็นฝันที่เป็นจริงนะ FC พี่เมย์อ่ะ เป็นฝันที่เป็นจริงของเขานะคะเนี่ย มาดูพลังงานใบที่2ค่ะ พลังงานใบที่2คือ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิม คนที่คุณเคยรู้จัก เขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไม่ต้องถามว่าเปลี่ยนไปในทิศทางไหน เขาต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอยู่แล้วค่ะ <laughs> ดูพลังงานใบที่3กันค่ะ พลังงานใบที่3บอกว่า ฉันเกลียดตัวเอง เพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลย ขนาดนั้นอะ หยุดรัก FC พี่เมย์ไม่ได้เลย เหมือนพี่เมย์อ่ะก็หยุดรัก FC พี่เมย์ไม่ได้เลย ปากหวาน อ๋อก็จริงๆก็รักเธอจริงๆรักพวกเธอนะคะมาดูพลังงานใบที่4ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดังอ่ะฉันก็หวังว่าจะเป็นคุณ โทรหาเขาสิเนี่ยเขารอโทรศัพท์อยู่เนี่ย จ้องโทรศัพท์ไม่วางตานะเนี่ยอ่าฮะจ้องโทรศัพท์อยู่ตลอดเนี่ยรอคอยคุณอ่ะ อ่าฮะเนี่ยพลังงานของเขาอ่ะเขารอคุณอยู่นะตอนเนี้ยมาดูพลังงานใบที่5สิว่าไงคะ พลังงานใบที่5บอกว่าหยุดทำให้ฉันรักคุณไปมากกว่านี้ได้แล้วรักคุณจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย <laughs> หยุดทำให้ฉันรักคุณไปมากกว่านี้ได้แล้ว FC พี่เมย์บอกว่า ทำอะไรก็อยู่เฉยๆอ่ะนะเห็นไหมพี่เมย์บอกแล้วให้อยู่เฉยๆสวยๆหล่อๆยังไงเขาก็รักเราอย่าไปวิ่งตาม <laughs> ยิ่งเราอยู่สวยๆพลังงานดีๆมีความสุขความเบิกบานนะ คนที่เขารักเราอ่ะเขาก็จะแบบอุ๊ยอยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของอยากแบบมาใกล้แล้วเขาจะขนขวายแก้ไขปัญหาแล้วก็จะรีบนะคะ มาหาคุณอ่ะมาแบบ ทำอะไรมาแบบเขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันแบบเกิดคอมมิชเมนต์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะอย่างที่พี่เมย์บอกอ่ะอยู่ในทิศทางบวกพลังงานบวกมีความสุขความเบิกบานเข้าไว้รักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะให้เลิศๆเวลาแบบแฟนหันมาเจออีกทีอ้าวโอ้ไปทำอะไรมาทำไมแบบดูดีขึ้นสวยจังอะไรเงี้ยตกหลุมรักตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีกเอาแบบนั้นเลย นะคะ ทีนี้มาดูกันไพ่นางฟ้านะสำหรับนี้นะคะ Magic Time มาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากจะสื่อสารอะไรกับ FC พี่เมย์3ใบนะคะมาดูพลังงานนางฟ้า3ใบนะคะนางฟ้าอยากจะพูดคุยอะไรกับ FC พี่เมย์บ้างคะอยากจะสื่อสารอะไร ขอพลังงานนางฟ้า3ใบค่ะ พลังงานใบแรกบอกว่า action นะคะตอนนี้คิดว่าจะทำอะไรอยู่หรอ เอาพี่เมย์ถามใครก็ถาม FC แหละ ถ้าคิดจะทำอะไรอยู่ลงมือทำเลยนะอย่าช้านะคะไพ่บอกว่าคิดจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ในใจอะทำเลย ทำแล้วดีทำเลยค่ะ ลงมือทำเลยทำแล้วดีมากๆตอนนี้เป็นพลังงานที่ดีนะไพ่ใบต่อมาบอกว่า Fate นะคะ Fate โชคชะตา โชคชะตาเรื่องราวนะคะโชคชะตา ของคุณน่ะจะทำให้คุณน่ะเจอตอนนี้มันมีเรื่องราวที่แบบว่าให้คุณน่ะสังเกตรอบข้างให้ดีๆนะคะ Believe you are not alone Spirit Is right beside you. Ask for guidance and it will come. หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าโชคชะตาอยู่กับคุณ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณลองคิดดีๆ ลองถามนะคะ คุณอยากได้คำตอบเกี่ยวกับอะไร คุณจะได้คำตอบกับสิ่งนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณอ่ะ พลังงานไพ่อ่ะ กล้องไม่โฟกัส เห็นไหมเนี่ยค่ะ เป็นพลังงานของ นางฟ้า เป็นนางฟ้าที่แบบว่ามีพลังงานแบบ เจิดจ้านะคะ แสงสว่างรอบตัว แล้วก็เหมือนมีปีก แล้วก็มีแสงสว่างที่เป็นเหมือนแบบรอบหัวด้วยนะคะ นั่นคือพลังงานที่แบบว่า เป็นพลังงานนางฟ้าหรือเป็นพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณนะคะโอบกอดคุณไว้ให้คุณจงเชื่อว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะจิตวิญญาณและแสงสว่างอยู่ข้างๆคุณเสมอ นะ แล้วคุณลองถามสิว่าคุณจะไปทางไหนจะต้องทำอะไร เดี๋ยวคุณก็จะได้คำตอบสิ่งเหล่านั้นนะคะ จะปรากฏขึ้นมาให้คุณได้รับรู้น่า ฉะนั้นนะคะคุยกับตัวเองให้บ่อยๆนะคะแล้วจะได้ไอเดียนู่นนี่นั่นออกมาเยอะแยะมากมาย โอ้ไพ่ใบนี้ขึ้นมา happiness นะคะ happiness ก็คือเตรียมรับเลยความสุขนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นให้อยู่ในพลังงานของทิศทางบวกไว้นะคะถ้ามีพลังงานในทิศทางบวก สิ่งดีๆจะเข้ามาชีวิตที่มีความสุขนะคะเรื่องราวดีๆ โชคลาภวาสนากำลังเข้ามาในทิศทางของคุณในเส้นทางของคุณ เพราะฉะนั้นรักษาทิศทางพลังงานบวกไว้อย่าให้พลังงานลบอะ มาผลักดันโชคลาภวาสนาความสุขของคุณห่างไกลออกไปนะคะคุณจงเป็นพลังงานในทิศทางบวกเพื่อดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณได้เร็วยิ่งขึ้น ยิ่งเป็นตอนนี้คุณดึงดูดเข้ามาได้เร็ว แต่ถ้าแบบเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะคะยังไม่เป็นทิศทางบวกแล้วปล่อยให้พลังงานทิศทางลบไหลเข้ามาไหลเข้ามาบวกบ้างลบบ้าง บวกบวกลบลบลบคือมีบวก2อันแล้วมีลบ3อันอะไรอย่างเงี้ย พยายามนะคะตั้งสติตัวเองแล้วให้พลังงานเป็นทิศทางบวกนะคะตั้งสติตัวเองให้ดี พี่เมย์รู้ว่ามันยาก มันยากจริงๆนะคะกับการที่เราอ่ะจะหยุดคิดเรื่องราวที่เป็นกังวลเรื่องราวอะไรที่มันเข้ามาเยอะแยะมากมาย กับชีวิตความเป็นจริงสภาพแวดล้อมชีวิตคนรอบข้าง หรือสิ่งที่เราได้ยินหรือเหตุการณ์ที่เราได้เจอนะคะมันเป็นเรื่องยากที่เราอ่ะจะหยุดอยู่กับสติของเราแล้วเอาความสุขหรือเอาสติมาใส่เพื่อให้ปัญญาได้เกิดนะคะแล้วเราก็จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์นั้นไปด้วยทิศทางบวกเนี่ยพี่เมย์รู้ว่ามันยาก แต่คุณจะต้องฝึกฝน เพราะว่าไม่มีใครช่วยคุณได้ พลังงานในทิศทางบวกเท่านั้นคือหนทางเดียวที่คุณจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ใดๆ ฉะนั้นอย่าให้พลังงานความที่เป็นพลังงานลบ ความกังวลเศร้าโศกเสียใจ ความกลัว มาครอบงำพลังงานตัวตนของคุณ ไม่ให้คุณได้ฉายแสง ไม่ให้คุณได้เปล่งประกายเป็นแสงสว่างเพื่อดึงดูดความดีสิ่งดีๆ เพราะไม่งั้นคุณจะกลายเป็นพลังงานที่อยู่ในพลังงานลบ แล้วก็ดึงดูดนะคะ พลังงานที่เป็นเรื่องราวลบๆเข้ามา ฉะนั้นนะคะ ให้อยู่ในทิศทางบวกเสมอนะคะ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้ได้ทุกวัน ขอบคุณตัวเองในจบวันก่อนนอน โอ้วันนี้ทำได้ดีมากสุดยอดมากเลย คิดบวกได้อีก1วันแล้ว แล้วพรุ่งนี้ฉันก็คิดบวกแบบนี้อีกทั้งวันได้แน่นอน ฉันรู้ บอกตัวเองแบบนี้ค่ะ บอกไปทุกวันทุกวันนะคะ ประสบความสำเร็จทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วคิดบวกไปเรื่อยๆ ผ่านไป1เดือน คุณจะคิดบวกอัตโนมัติ เชื่อสิ พอพลังงานลบเข้ามา คุณจะเปลี่ยนความคิดของคุณทันที เพราะคุณกลัว กลัวว่าเรื่องร้ายๆมันจะเกิดขึ้น กลัวว่าพลังงานตัวเองจะเป็นพลังงานลบสะสม แล้วดึงดูดเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต คุณจะเปลี่ยนพลังงานของคุณ ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนคิดบวกมีความสุขไปทำนู่นนี่นั่น แล้วก็เปลี่ยน พี่เมย์จะบอกเคล็ดลับนะคะ เวลาที่มีพลังงานลบ พอสำรวจตัวเองแล้วตัวเองมีพลังงานลบให้เปลี่ยนตัวเองโดยด่วน โดยวิธีการที่บอกว่าฉันโชคดี ฉันมีความสุข ฉันยิ้มได้ตลอดเวลาในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสุขจริงๆ เรื่องราวดีๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา พูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะ พูดถึงมันจะอึดอัดใจ มันจะพูดออกไปยากในสถานการณ์นั้น แต่ต้องพูดกับตัวเองไว้ก่อน พอคุณพูดกับตัวเองแล้วใส่ใจกับคำพูดของคุณ คุณกำลังพูดอะไร ให้พูดแต่เรื่องราวดีๆ แล้วก็คิดตามในสิ่งที่คุณพูด ฉันมีความสุข ฉันพบเจอแต่เรื่องราวโชคดีโชคลาภวาสนาชีวิต ฉันมีแต่ความสุข ฉันเจอแต่เรื่องราวดีๆ ทำไมชีวิตฉันยังโชคดีแบบนี้ พูดอะไรที่เป็นเรื่องดีๆ แล้วก็คิดตามคำพูดของตัวเองนะคะ เขียน wording ไว้เลยนะคะ พอมีพลังงานลบเมื่อไหร่พูดดีกับตัวเอง อย่างนั้นแหละ พอแบบนั้นปุ๊บ มันจะทำให้คุณลืมพลังงานที่ความลบเศร้าโศกเสียใจ แล้วมันจะดึงสติคุณกลับมานะคะ แล้วคุณก็พยายามดึงสติคุณไว้ แล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีไว้ ฝึกไปเรื่อยๆ นั่นคือการปล่อยวางพลังงานลบ ให้เขาหยุดอยู่ตรงนั้น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าเรากอดไว้เก็บไว้พลังงานความลบอยู่กับเราจะดึงดูดเรื่องราวลบ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ฝึกฝนและเก่งขึ้นในทุกวันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ